เห็แนแล้วทุกอย่างในบรรดาที่แสดงออกมาเป็นที่แน่ใจแก่ผู้เทศผู้สอนไม่มีความสงสัยในการแสดงออกมาเพราะฉะนั้นผู้ฟังจึงได้ผลได้ประด์เต็มกำลังของตนเหมือนกับเราไปเห็นเหตุหการณ์ต่างๆด้วยตาของเราได้ยินวยหูของเราอยากชาฟืนแต่เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ไม่สําคัญสําคัญที่ได้ยุ่ยได้ดห็่นด้วยตาดีหุ่นจริงนำสิ่งนั้นเรื่องนั้นมาพูดย่อมพูดได้อย่างอาจานพูดได้ตรงกับความจริงมากที่สุดได้ยินคําบอกเล่ามาพูดธรรมของพระพุทธเจ้ามาสมัยปัจจุบันนี้เป็นศาสนาบอกเล่ามาแล้วเป็นธรรมบอกเล่าเพียงบอกเล่าคนมานด้ยหาผู้รู้ความจริงไม่มี เราะฉะนั้นถึงทําแม้จะมีน้ําหนักมากอย่างไรตามหลักธรรมชาติของันงก็ตามแต่อาศัยผู้นํามาไม่แน่นอนภายในปิดใจออกมาแสดงเรื่องความไม่แน่นอนนั้นจะให้ผู้ฟังแน่นอนได้อย่างไรนั่นอยู่ที่ตรงนี้เมื่อผู้แสดงก็ไม่แน่ใจผู้ฟังจะเอาความแน่ใจมาจากไหน,นผลแห่งความไม่แน่ใจทั้งผู้เทศผู้ฟังก็คือ ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนั่นเองเลยกลายเป็นเรื่องเทศเป็นพิธีฟังเป็นพิธีไปเสียทั้งพุทการท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเทศก็ดีพระสาวกเทศก็ดีเทศทอดออกมาจากใจที่รู้จริงเห็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นั้นผู้ฟังก็ถึงใจเพราะเทศอย่างถึงใจเพราะรู้ความจริงอย่างถึงใจการเทศจะไม่ถึงใจได้อย่าง เทศมากเทศน้อยขนาดไหนลึกตื้นหยาบเพียงไรพ็อ,ออกมาจากความรู้แล้วเห็นแล้วทุกอยาก่างผู้ฟังจึงได้รับผลรับประโยชน์เป็นความหนักแน่นภา,ายในจิตใจขณะที่ฟังมีต่างกันดังนี้อ,อมาข้างพุริการกับสมัยทุกวันนี้ต่างกันอย่างไรคือต่างกันตรงนี้เองฟังว่าตัวขาจะทำจากด้ละชอบแล้ว ผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังหนักตนนังมันรู้ชอบตามหลักธรรมนันแล้วยังถ้าปฏิบัติไม่ชอบรู้ไม่ชอบเนี่ยจะแสดงออกมาด้วยความชอบทำได้อย่างไรผู้ฟังจะได้รับผลนั้นได้รับประโยชน์ให้เต็มไม่เต็มหมือได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ท้าขอให้ทุกองค์ทุกท่านในต่างใจประพฤติปฏิบัติให้เห็นความจริงภายในตนเอง ดังพระพุทธเจ้าในสาวรทั้งหลายที่ท่านรู้ท่านเห็นมาตั้งแต่ครั้งพุทธการเพราะการปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเท่านั้นที่จะสามารถลื้อฟื้นธรรมของจริงขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนได้ประจักษ์ใจเพราะธรรมทั้งหลายไม่อยู่ที่ใดใจเป็นภาชนะอันสําคัญสําหรับรับรองธรรมได้อย่างเป็นเมต็าหนว่งึงทัตตาอากาศก็เป็นาอากาศไปโลกก็เป็นโลกไป ทำเป็นธรรมใจเป็นพาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการรับธรรมเช่นเดียวกับเหมาะสมกับการรับกิเลสสิ่งที่เป็นข้าสิทต่อธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่าพิสุทการปฏิบัติเพื่อลือเพื่อถอนจิ่งที่ปกคลุมหุ้มห่ออันเป็นของจอมปลอมนี้ออกจากกจโดยการประพฤติปฏิบัติชอบความประพฤติปฏิบัติชอบนั่นแหละ เป็นอุบายวิธีที่จะรื้อถอนสิ่งปกคลุมหุ่มหองจิตใจออกได้ถ้าปฏิบัติไม่ชอบอย่างไรก็ไม่ได้ไม่มีทางเพราะไม่ถูกกับหลักมัชคิมาคำหลักมัชคิมาก,ก็คือความเหมาะสมการปฏิบัติเหมาะสมควรจะแก้พิเลสประเภทใดได้ก็แก้ได,ได้ตามความเหมาะสมอย่างการปฏิบัติ่ตตนนนานจึงยกเึงหนสมมาทิฏฐิสัมมาสัากับโภ เป็นองค์ปัญญาให้มีความจเจเลี้ยงฉลาคิดหลายแง่หลายสันหลายคมอ,อุบายวิธีการแก้ไขต้องกแปลงเปลี่ยนแปล,ง,ปล,ง,ปล,ง,ปลงหลายแง่หลายปทนไม่นั่นไม่ทันกับพิเซึ่งมีความแหลมคมอยู่มากภายในจิตใจของเรามีธรรมะเท่านั้นที่สามารถจะปราบปรามพิเรนได้ธรรมะเครื่องเครื่องมือที่จะปราบปรามพิเรนก็คือสติป,ปัญญาเป็นหลักสําคัญมากที่เดียว มีเลยปฏิบัติมาเปินกําลังความสามารถไม่เห็นอันใดยิ่งไปกว่าสติปัญญามีศรัทธามีความภาคเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังสติปัญญาเป็นเครื่องบุกบกพิจารณาอะไรถ้ามีสติมันก็รู้ได้ชัดมีปัญญาสอดส่องมองทะลุไปได้ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งเห็นไปได้ด้ยลำหนักอันี้ขั้งพุทธการกับขั้งนี้ มันต่างกันดังที่ว่ามันคือผู้ปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องพิธีไปเสียสับแต่ว่าปฏิบัติสับแต่ว่าเรียนไม่เรียนด้วหวังความรู้จริงเห็นจริงในธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติตามการที่ศึกษาเราเรียนมานั้นเพราะฉะนั้นเรียนได้มากน้อยจริงไม่กระเทือนกิ่เหล็แม่นิดเดียวเลยหนังถลอกตนี้หนึ่งก็ไม่ได้ ยิ่งเรียนมากเท่าไรก็รยิ่งเป็นการสั่งสมกิเลสมากเพื่อความสำคัญของตนว่ารู้ว่าฉลาดได้เรียนอัดเรียนทำม,มามากนี่แหละความกลายเป็นกิเลสขึ้นมาเป็นที่ตรงนี้ด้วยความสำคัญของตนเองถ้าเรียนเพื่อจะรู้อัดรู้ทำจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นเรียนรู้ตรงไหนจุดใดบทใดบารใดนําไปพิจิพจารณานําไปแก่กรองจนเห็นเหตุเห็นผลความลึกซึ้งอย่างละเอียดแห่งบทธรรมนั้นผู้นั้นแหละชื่อว่าผู้ ริยัิเพื่อปฏิบัติจริงทีนี้ปฏิบัติก็มีความจดจอ่อต่อเนื่องกันเรื่องข้อปฏิบัติที่ถูกชอบจริงๆนี่ก็เป็นบาดฐานเพื่อปฏิเวทะคือความรู้แย่งแฉงตลอดให้ทาโดยลําดับลําดับคำว่าปฏิเวทธรรมนี่มันหมายถึงมันจะรู้ทีเดียวพวดพลาดให้เสร็จหมด่งคือรู้ไปโดยลําดับลําดับ ตามกาลังของสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนของตนตลอดถึงความรู้แจ้งนี้จริงทั่วถึงในจิตใจนี้ไม่มีอันใดลี้ลับมันเยี่ยวว่ารู้ตลอดทั่วถึงผู้ปฏิบัติอย่ามองที่อื่นใดให้นอกเหนือไปจากใจซึ่งเป็นตัวสั่งสงกิเลสหรือเป็นโรงงานผิดกิเลสเป็นส่วนมากยิ่งกว่าจะผิดธรรมให้อมองดูตรงนี้อย่าไปค่าสถานที่นั่นที่นี้การไม่ล่ำเวลา หรือผู้ใดจะมาช่วยเราให้ตั้งอัตตาเหตุตัณโนโุเป็นที่พึ่งของตนตนนั้นแหละเป็นผู้จะถอนกิเลสเพราะการสั่งสมกิเลสไม่ได้มีผู้ใดมาสั่งสมให้เราเป็นคนสั่งสมเองมาตั้งแต่ไหนเมื่อเมื่อไรไม่ทราบีน,นี้เราจะคอยให้ผู้ใดมาตออถอนกิเลสประเภทต่างๆให้เราตถาตาโรตถาคาตาพระพุธทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ตุ้มแห่หิจ,จังอาตตังความเพียร เป็นเครื่องแปดเผาที่เดดให้ท่านทั้งหลายพึางทาเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกอุบายแนวทางเท่านั้นการทํางานเป็นนาทีของท่านทั้งหลายจะทําเองน,นี่ท่านสอนไว้อย่างน,นี้เราก็เป็นลูกศิษย์ทศาคตประหนึ่งว่าได้รับโอวาทของพระองค์อยู่ทุกปัดด้วยจัตธรรมที่แสดงอยู่กับตน จะตั้งนาตั้งตาประพฤติปฏิบัติกันจัดกิเลสประเภทต่างๆซึ่งย้วนแล้วแต่เป็นภัยทั้งนั้นไม่มีกิเลสตัวใดที่จะเป็นคุณต่อจิตใจของคนของจัตมีแต่เป็นโทษทั้งนั้นมากน้อยก็ต่างและไม่มีใครที่จะรู้อย่างถึงจิตถึงใจเห็นโทษเห็นคุณอย่างชัดเจนเหมือนพระโพธเจ้าเหมือนพระสาวกปรา,ารหันท่านรู้ทั้งโทษทั้งคุณของกิเลสและของธรรม ท่านจึงนามาสอนด้วยความตุกต้้งแน่นดันสอนใครก็เมื่อต่างคนต่างมุ่งความจริงอยู่แล้วทําไมจะไม่เข้าใจและทําไมจะไม่ดูติดในธรรมที่กานสอนเพราะธรรมเป็นธรรมชาติที่มีรสชาติหนึ่งวัตินใดในโลกครับไปสร้างธรรมะโซคินาติเนื้อทดแทนธรรมชนะรึลทั้งปวงนั้เอามาทั้งปวงก็หมดธรรมมีมีรสมีชาติอย่างนั้นถ้าปฏิบัติให้มีรสมีชาติ หูมีตามีให้ดูผู้มาศึกษาอบรมอย่าคอยฟังแต่ครูวาจานจะบอกจะกลา่าวแนะนาสอนสอนหลือขึ้นธรรมนะหน้าโมต,าาตัสสังฆวะเถกผู้มาใหม่ก็ให้ดูผู้อยู่เก่าผู้อยู่เก่าทํายังไงให้สังเกตดูหูมีตามีให้ดูให้ฟังนั่นเป็นการศึกษาอยู่ในตัวครูวา,าจานสอนเป็นอีกอย่างเราศึกษาจากจากคณะอีก ทำถูกต้องอยู่แล้วนั้นเป็นอย่างเกี่ยงข้อวัดปฏิบัติตอนเช้าตอนเย็นมีการทําอย่างไรบ้างเราอยากถือว่าเราเป็นพระอาคารตุกกะเราอยากถือว่าเราเป็นพระแขกเราเป็นพระของพระพุทธเจ้าด้วยกันเป็นพระลูกศิษย์ถาพสเหมือนกันหน้าที่การงานข้อวัดปฏิบัติเป็นหน้าที่ของเราจะต้องทําเพื่อกําจัดกิเลสด้วยกันไม่มีอะไรผิดแปลกกัน การมาศึกษาให้ศึกษาดีตั้งหน้าต่างๆประพฤติปฏิบัติทั้งกิจภายนอกทั้งงานภายในคือจิตตะภาวนาทําให้ถึงเหตุถึงผลถึงความจตั์ความจริงเรื่อมรรคผลนิพพานจะพ้นอํานาจของความเพียรน,นี้ไปไม่ได้ไม่ว่าสมัยใดๆต้องมรรคผลนิพพานต้องปรากฏขึ้นได้เพราะความเพียรของที่ไม่ทอ้อถอย การพึกหัดอบรมภาวนาผู้เริ่มต้นยังไม่เข้าใจในเรื่องภาวนาเราสังเกตบทธรรมบทต่างๆที่เรียกว่ากรรมฐา,านฐานที่ตั้งแท่ง,งานคืออะไรสอนเจสาโรมาโรม,มานะะาขาทันตาตะโจตั้งแต่วันมันประชาทั้งหมดมานั้นมีความหมายอย่างไรโลกนี้ติดผมขนเล็บฟันหนังเหล่านี้เป็นสําคัญ พันจถึงสอนตึองผมื่องขนต้องเล็บต้องฟันมันมีรูปพันุ์ทันฐายมีของทีิงน่ารักน่าจับใจที่ตรงไหนนอกจากเป็นของประเูณดโลกธรรมชาติของมันแล้วเท่านั้นกันทั่งไปถึงหนังคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ะความสวยงามไม่มีเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาติชั้นรรณะไหนก็ตามคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ท่านสอนไปเพียงหนังเพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่ จำเพาะซึ่งไม่ควรจะสอนอามากมายแต่อย่างไรก็ตามตาโจนั้นหนังครอบหมดในอาการสามีสองถ้าหลบหนังออกลงดูสิคนดูได้ไหมดูไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเล่มมองดูแล้วเป็นความปฏิกูลหน้าเบียดหน้าเบื่อหน้าหนาเีย,ายทั้งหมดที่เกิดความรักความชอบกันก็เพราะม,มีหนังหุ้มหอนั่นเองหลงผิวบางๆงเท่ากระดาษหรือเท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้ เล้วเจอเราโง่ขนาดไหนมนุษย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าผิวบางๆตอนนั้นเป็นเครื่องหลอกตาก็ยังเชื่อเข้าไปพิางณานั้นเป็นปุโปลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดด้วยของปฏิพูลมิป่าช้าผีดิเราพิจารณาอย่างนี้ทั้งครับพิจารณาเข้าพิจารณาออกไรายตลบทบทวนทําไมจะไม่เข้าใจตามความจริงเพราะความจริงมีอยู่เป็นประจักษ์ในแต่ละบุคคลบุคคลให้พิจารณาอย่างนี้ จากนั้นพ้ที่จะกระัจจายายออกไปถึงอาการฐานที่สองการใดก็แล้วแต่ความถนัดในขณะที่ภาวนาให้กําหนดจะก,กําหนดพุโทโธเป็นคําบริกรรมทำโมสังโโก็ได้เวลาจะกําหนดอนาปานสติคือลมหายใจเข้าออกก็ได้ลมนั้นสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่ากันเป็นด่างจมูกสัมผัสลมสัมผัสมากกว่ากันก็ให้ตั้งความรู้ไว้ที่นั้นตั้งสติไว้ที่ตรงนั้น ให้รู้เวลาลมผ่านเข้าผ่านออกรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปคาดไปหมายถึงเรื่องมรรคผลที่ผ่านใดๆนอกเหนือไปจากงานที่กําลังทําอยู่ในเวลานั้นเรียบว่าในวงปัจจุบันยิดเมื่ออาศัยสติคอยควบคุมให้ทํางานอยู่เสมอก็ไม่สาดแสบไปในที่อื่นย่อมตั้งหน้าทําการทํางานแล้วก็จะเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อเป็นความสงบขึ้นมาแล้วความสบายความ เย็นไม่ต้องพูดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบนี้ก่อนอุนขอให้พากันพินพ์พิจารณาให้ได้ทรงมรรคทรงผลอย่าให้ยินแต่ข,าข่าวว่าครั้งพุทธกาลองนั้นสาเร็จอยู่ที่นั่นสมเด็จพระโสดาสกิธานาคาอรหันดูที่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอยู่ในเขาลงนั้นตรงนั้นอยู่ในป่านั้นแล้วข่าเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี่หมูลาขีหมาแห้งเต็มตัว เพราะความเพียรไม่เป็นท่าศรัทธาไม่มีผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ได้มีแต่ศาสนาข่าวาฟังแต่ข่าวคนอื่นข่าวข,าวข,าวขาวองตัวไม่ไม่ไม่ได้เรื่องตังแต่ข่าวท่านไปสวรรค์นิพานกันข่าวเรามีแต่จมอยู่กับนรกคือความรุ่มร้อนของใจตลอดเวลาความรุ่มร้อนแม้แต่เป็นขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยงังเป็นความทุกข์ไม่ใช่น้อนพราะที่จะไปที่นอนใจได้อย่าง ถ้าการปฏิบัติยังมีมรรคผลนิพพานก็ยังมีคือมรรคผลนิพพานนั้นจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินี่เท่านั้นไม่ขึ้นกับการสถานที่ใดเป็นสําคัญยิ่งกว่าการปฏิบัติแต่สถานที่ที่บําเพ็ญน,นั้นย่อมอำนวยความสะดวกให้แก่การบําเพ็ญได้ดังพระพุทธเจ้ารงสอนนล,ลูกขมูลเสนาสนัน,นมิายกางปะ ยาตัสเตย,ยาวัดวงสร้างหูการ์ีโน้นล่มไม้ชายเขาลุกขมืในป่าก็หัวยยิมเขาที่ตรงไหนเป็นที่สะดวกสบายแก่การประกอบความเพียรขอให้เธอทั้งหลายไปอยู่ในฐานที่นั้นไม่ปุ๊บ่าานหุ่นวายสะดวกแก่การมันเพี่นเพียรนะคือเป็นเครื่องสนับสนุนความเพียรของเราได้ดีแต่อย่าลืมว่ากิเลสนั้นอยู่ภายในจิตใจไปยูนในป่าถ้าความเพียรไม่มีสติไม่เป็นท่า ็เหมือนกับกระรอกกระแตที่เขาอยู่ในป่าก็มีมิจฉาิศวิโสอันใดที่พระจ้าทรงสอนนี้เพื่อสนับสนุนถึงเรื่องความเพียรทัองเหล่าที่ดีอยู่แล้วให้รับความสะดวกยิ่งขึ้นไปอำนวยความสะดวกมากขึ้นจนถึงขั้นบรรลุได้ในธรรมขั้นต่างๆทัื่อส้งถึงอาหา,าตผลพราจดร้อนๆอยู่กับธรรมของพระจ้าบรรดาเมาผลนิพพานไม่อยู่ในที่อื่นใดดูด้วยกันกับธรรมของพระเจ้าคือสวร,าารรค์ฐาน ท่านตรัสได้ชอบแล้วขอให้ปฏิบัติให้ชอบเถิดเรื่องมาผลิพานไม่มีผู้อื่นใดที่จะมีอำนาจวาสนามากีดกันหวงห้ามไม่ให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับผลเป็นที่พึงใจนอกจากกิเลสภายในหัวใจของเราเท่านั้นมันกั้นกลางไม่ให้เรารู้เราเห็นมคผลิพานได้เพราะเราเชื่อมันเราลืมตัวเราหลงมันกลมมายาข้างหนังมีมากเสียแต่ทำความภาคเพียนเรื่อยๆน้อยมันก็แสดงอุปสรรค กิ่งังเขามาเสียทําให้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลัวจะจะล้มจะตายกลัวยังไม่หลับไม่นอนกลัวจะเป็นความลําบากจึ่งรู้แล้วท่านจะเป็นคนมายาของกิลกเลสเลยไม่เป็นท่าเป็นทางทีนี้เราก็ก,กอดกรรมฐานเฉยเพียสายเรามานะัฐานตาตัโตอยู่ในตัวของเราเราก็พานั่งนอนนั่งนอนทับนั่งทับอย่นั่งไม่ได้เลือกอะไรจากกรรมฐานตอนที่ท่านสอนไว้ พลน,น,นิพาน์ก็จะเกิดขึ้นจากการพิจารณาผู้แจ้งเจริงในจุดนี้แล้วก็ไม่เกิดได้เพราะเราไม่รู้ชาเป็นงองร,รัชจัก์มากไม่มีสิ่งใดเสมอในโลกนี้เลวก็เลวมากถ้ากิเลสทะให้เป็นในทางที่เลวกิเลสไม่ไมทำจิตใจให้มีคุณค่านอกจากจะทำให้เสือ่อมคุณภาพของใจลงไปโดยลำดับ ทำเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงมีคุณค่าอย่างเต็มภูมิฉะนั้นเราไม่ได้มุ่งม,มหาอิเล็ไม่มุ่งม,มาทำลายจิตใจของตนให้ลดคุณค่าลงไปเรามุ่งเพืพ่ออาจเพื่อทำเพื่อการส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งถึงเต็มภูมิของใจที่มีคุณค่าตั้งหากเพราะฉะนั้นจึงเห็นความสาคัญของความภาคเพียรอยากลดละอยาท้อถอย ึ่งป่าชามีอยู่ทุกแห่งทุกผนใครเกิดมามันป่าช้ามันมาพร้อมไม่ใช่ที่ไหนเกิดตัวตัวไหนตัวเกิดตัวนั้นตัวตายเนี่ยตัวนั้นตัวขําขาดจราตัวนั้นตัวทุกตัวลําบามันอยู่ที่นั่นหมดมันอยู่ที่อื่นพอที่เราจะไปข่าดนู้นขาดนี้ตายทั้งหมดตายที่งหมดทั้งปีทัานี้เดือนมันอยู่กับลมหายใจเมื่อลมหายใจหมดไปแล้วมันตายได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายทั้งมนุษยนั้นไรไม่นิยมจนกระทั่งถึนสัตว ตายแล้ทั้งนั้นเมื่อหมดลมหมายใจแล้วเหตุนั้นีิลมีอยู่รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนยิ่งมีหนงซ้ำเราัะเป็นพระมีหน้าที่การงานอันเดียวคือคการคือปฏิบัติกําจัดที่เด็ดออกจากภายในจิตใจโดยไม่ต้องรุนเรี่ยวุ่นวากับมาใดๆเลยควรที่เราจะรกระหม่อมคเม่นในงานของเราให้ถึงไม่ถึงหน่วยเห็นเหตุเห็นผลภายในจิตใจได้ส่งไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานดังขั้งพุทธการท่าน,าาาน,านส่งเพ,พระาะพ้อปฏิบัติอันเดียนงาน สุปฏิอุทุญายาสามิจิปฏิปนญญุนี่แหละเป็นทางเดินเพื่อมรักผลนิพพานเป็นบุรุษบุคคลแปดก็มาถึงคนคนเดียวนั่นแหละจะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลถึงนิพพานได้เทศาะโกโตสาวาสังคโฆนั่นแหละคือสาวกอันแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ย่านก็บบว่าไว้ยางงั้นมันจะสาวกปลอมสาวกอนักอน,อนแท้จริงมาตั้งใจปฏิวัติวันนี้ปลูกเปลี่ยนใจนิดก่อน,อนให้ท่านรญายอธิบายนิดเพื่อนเก่